สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสูตรแต้มรวมนะครับสามตัวบนนะครับมาฝากกันนะครับ เผื่อว่าท่านใดจะนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสองสูตรเทียบชน สถิติที่ผ่านมาก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับ งวดนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ สถิติเทียบชนกันจากงวดที่ออก สี่แปดหนึ่ง นะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ สามตัวบน ก็คือ สาม ตัวบวกรวมกันนะครับสี่บวกแปดเป็น สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็น สิบสาม นะครับ ผลของแต้มรวมก็คือแต้มสาม งวดต่อมานะครับ ชนกันอยู่ สี่ ตัวนะครับ สี่แต้ม สาม หก สอง ห้า ผลรางวัลที่ออก ห้า เก้า แปด นะครับ ห้าบวกเก้าเป็น สิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็น ยี่สิบสอง นะครับ ผลของแต้มรวมคือแต้มสอง งวดต่อมาชนกันอยู่ สอง แต้มนะครับ ห้า กับ แปด นะครับ ผลรางวัลที่ออก หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ผลของแต้มรวมคือแต้มแปดนะครับ ชนกันอยู่ สาม แต้ม เก้า ห้า แปด นะครับ ผลรางวัลที่ออก หก เก้า ศูนย์ นะครับ หกบวกเก้าเป็น สิบห้า นะครับ บวกศูนย์เป็น สิบห้า ผลของแต้มรวมก็คือแต้มห้า ชนกัน สาม แต้ม สาม ตัว เจ็ด หก เก้า นะครับ ผลรางวัลที่ออก ห้า เก้า สาม นะครับ ห้าบวกเก้าเป็น สิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็น สิบเจ็ด นะครับ ผลของแต้มรวมคือแต้มเจ็ด ชนกัน สาม แต้มนะครับ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ ผลรางวัลที่ออก ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ ห้าบวกศูนย์บวกสี่เป็น เก้า นะครับ ผลของแต้มรวมคือแต้มเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับ สอง ศูนย์นี้ถ้ามาชนกันก็จะชนกันอยู่ที่ สาม แต้ม เก้า สอง แปด ผลรางวัลที่ออก ห้า ศูนย์ สาม นะครับ ห้าบวกศูนย์บวกสามเป็น แปด ผลของแต้มรวมนะครับ คือแต้มแปด อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับของสองสูตรนะครับ เรามาดูสูตรไปคร่าวๆนะครับ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง สูตรนี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับหกตัวนะครับสูตรนี้ สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ผลของแต้มรวมนะครับแต้มสามนะครับหกตัวนี้มันก็เยอะนะครับเดี๋ยวมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับ บวกกันแล้วนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับรางวัลที่ออก ห้าเก้าสี่นะครับแต้มสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดนะครับแต้มแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับออกหก เก้า ศูนย์นะครับเก้าบวกหก หกบวกเก้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า แต้มห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับออกห้า เก้า สาม ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับแต้มเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกห้า ศูนย์ สี่นะครับแต้มเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกห้า ศูนย์ สามนะครับแต้มแปด อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ได้เลขหกเพิ่มไปนะครับเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สิบหกกคหกเจ็ดนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับจะมีแต้มไหนมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักพันบวกหลักร้อยบน แล้วก็หลักสิบนะครับของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ของแก้ไขนะครับ เขียนตำแหน่งสลับกันนะครับหลักพันคือเลขสี่หลักร้อยคือเลขห้านะครับสลับกันต้องขออภัยนะครับ หลักพันคือเลขสี่นะครับ หลักร้อยคือเลขห้านะครับ ตำแหน่งของสูตรหลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับมาเป็นตัวตัด สถิติจากงวดเดียวกันนะครับงวดแรกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับห้าตัวเจ็ดศูนย์สามหกเก้า ผลรางวัลที่ออกนะครับสี่แปดหนึ่งนะครับแต้มสาม สามหกเก้าสองห้านะครับ ออกห้าเก้าแปดนะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสองแต้มสอง เก้าสองห้าแปดหนึ่งนะครับออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับแต้มแปด เก้าสองห้าแปดหนึ่งนะครับออก หกเก้าศูนย์นะครับแต้มห้า เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับออกห้าเก้าสามนะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับแต้มเจ็ด ศูนย์สามหกเก้าสองนะครับออก ห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าบวกศูนย์บวกสี่เป็นเก้านะครับแต้มเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก ได้เลขหก หก เก้า สอง ห้า แปดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับกับรางวัลที่ออกห้าศูนย์สามนะครับห้าบวกศูนย์บวกสามเป็นแปดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มแปด อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับงวดแรก ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นสิบ สาม หก เก้า สิบหกกคหกเจ็ด มีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองครั้ง แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสามไม่มีมีเลขหก มีเลขเก้า ชนกันอยู่สี่แต้มนะครับสี่ตัว ชนกันที่ แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มเก้าแต้มศูนย์นะครับ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ งวดนี้สี่แต้มนะครับ สิบหกกคหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับสถิติที่ผ่านมาก็ มีงวดเดียวนะครับที่ชนกันถึงสี่ตัวนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสองตัวสามตัวส่วนมากก็จะสามตัวงวดนี้สี่ตัวนะครับ หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ การตัดสินใจให้ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบนะครับก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นชุดสรุปบนนะครับก็ค่อยมาติดตามกันนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ